อูกากาอูกากา สวัสดีหลานๆอยู่กับลุงชัย กับช่วงลุงชัยเปิดกล่อง mythic มาดูว่าลุงเนี่ยจะดวงดีหรือเปล่า โอเค ลุงไม่ได้อยู่ในตระกูลเดียวกับไอ้จอนดี้ลุงว่าลุงน่าจะโชคดีนะ ขอผลโมจงโมจิเอ้ยไม่ใช่ ขอผลมิตรง mythic ไหนขอดูดิเอ้า ผลทาฟาก้ารอ เนี่ยผล control บอกแล้วว่าลุงชัยนะดวงดีดูดิเป็นแต่สาวลุมล้อม แต่ยังไม่จบเพราะว่าลุงยังมีอีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวลุงขอซื้อกล่องก่อนน้องสาวขอกล่องหนึ่งนะ โอเคมา อาจจะได้ผลพงผลพิษกับเขาบ้าง นี่ได้มาแล้วผลหัวใจ ต่อไปก็ต้องผลพิษแล้วป้า ลุงชัยขออนุญาตเปิดเลยอ้าว โคตรเกลือเลยเหยียดแหมม
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน 1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็น100 map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ยังไม่จบกับลุงชัยลุงชัยมีอีกกล่องไอ้น้อง กล่องนี้มีน้องฝากเปิดมาพอดีว่าลุงชัยนั้นโหดเกิน เปิดอะไรก็ได้แต่ผลดีๆ น้องเขาบอกว่าอยากได้ผลรอโอเค ลุงชัยเปิดหน้านี้เลยละกัน ไม่ให้ดูว่าได้อะไรเปิดออกดูป้างโอ้ นี่เป็นไงแล้วบอกแล้วว่าลุงชัยนะดวงดี ได้มาอีกหนึ่งผลของผลรอ ยินดีด้วยกับน้องที่ได้ 1,000 Robux ในคลิปที่แล้วด้วยนะนี่เลยอย่าลืมติดต่อรับรางวัลกันด้วยล่ะลุงชัยบอกเลยว่า 1,000 Robux นั้นเอาไปทำอะไรหลายอย่างได้เลย และคลิปนี้ก็มีคำถามด้วยเหมือนกันนี่เลยคำถามมีอยู่ว่าถ้าคุณทำให้คนเป็นอมตะได้หนึ่งคน คนคนนั้นจะเป็นใคร ใครตอบถูกใจลุงชัยแล้วก็เอาไปเลย 1,000 Robux ประกาศคลิปหน้า สวัสดีน้องๆ อยู่กับบังปืดและเรา แล้วบังปืดก็มีกล่องนี้เหมือนกันบังเปิดมาอ้าวโหยบังมึงมาถึงก็เกลือเลยนะ <laughs> มาถึงก็ได้ฟินิกซ์ตึงๆ บังละเพียจริงๆเลย วันนี้บังมีภารกิจที่จะทำไซบอกให้ได้ทุก skill และก็กินผลพิษด้วยนะและบังก็จะรีวิวผลรอแล้วก็ดาบรอด้วย เดี๋ยวดูกันคลิปนี้ตึงๆเลยบังว่า บังปืดก็ขี่เรือยนต์มาถึงเกาะใหม่แล้วเดดโลซ่าบังก็ไปหาลูกแขนบังก่อนนะ กูเป็นลูกแขนเขานะกูไม่ได้เป็นหัวหน้า บังนี่กินผลพิษนะส่วนอีกคนนึงเขากินผลหัวใจนี่เห็นเขาบอกว่าผลพิษนี่ตึงมากเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันตึงสำหรับบังหรือเปล่าสำหรับผลพิษนะมันสามารถM1ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะดีต่อยและติดพิษด้วยนะเอ้ยโคตรตึงบังปล่อยกินตัวออกมาได้ skill E เนี่ยก็เป็น Venom นี่เลยผลพิษได้ skill R ก็ปล่อย Hydra ออกมาได้ skill T ก็ teleport หาได้ด้วยโอ้ยบังว่ามันเริ่มดีนะ skill Z นี่ใครมาใกล้บังแล้วก็ตายหมดนี่ skill X ออร่าของบังเอง กินตัวหมิ่นๆของบังแต่พอหลอดเราเต็มเราก็แปลงร่างเป็นนี่เลยร่างพิษได้ด้วยร่างนี้บอกได้เลยว่าเก่งมากๆเลย ต่อยได้ด้วยส่วน skill ก็แรงขึ้นด้วย skill คล้ายๆเดิมแต่มีท่า Q เพิ่มเข้ามาเป็น Venom Blast นะและจับคู่ต่อสู้ออกมาระเบิดได้ด้วยแต่กูจับไม่โดนเลยอะไรก็ไม่รู้ แต่บอกได้คำเดียวว่าท่านี้ถึกมากๆเลยไฮด้าก็โคตรแข็งแกร่งดูดิอะไรกันครับเนี่ยโหดเกินไปหรือเปล่าและก็เป็นอีกครั้งที่บังจะจัดการโดฟามิงโกแต่ว่าก่อนอื่นต้องสู้กับลูกน้องมันก่อนสำหรับบังแล้วก็นะผลนี่นะต้องเป็นร่างเปิดเท่านั้นแหละนะร่าง ultimate เท่านั้นบังว่ามันถึงจะโหดถ้าร่างปกติเนี่ยไม่ค่อยจะตึงเท่าไหร่ใช้ยังไม่ค่อยโดนเลยหรือบังยังไม่ชินก็ไม่รู้นะและตอนนี้บังก็จัดการลูกน้องมันได้แล้วนะกำลังจะตายโหงและตอนนี้ไอ้ปิก้าก็เกิดอีกแล้ว <laughs> ได้เวลาอีกครั้งที่บังจะจัดการปิก้าครั้งที่แล้วเราใช้ผลยางบอกได้คำเดียวว่าโอ้โหอนาถแท้แต่ครั้งนี้บังกลับมากับผลที่แข็งแกร่งที่สุดบังไม่รอช้ากระทืบมาเลยด้วยนี่เลยในร่าง ultimate ของบังเห็นฉินนี่เลย คาเมนไรเดอร์พิทแมนไอ้หนุ่มมึงรู้จักหรือเปล่ามาเลยกูระเบิดพลังนะกูต้องเป็นโนหนึ่งนะครับที่ทำ damage สูงสุดให้ได้มันลงมากระทืบบังแต่ก็ไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าบังเป็นพิษยังไงล่ะ กูไม่สลายกูไม่ stun บังว่า บังใช้ผลนี้กระทืบมันจนตอนนี้ฮะเลือดมันเนี่ยโอ้โหไหลเป็นน้ำเลยนะครับบอกได้คำเดียวว่าร่างนี้มันโหดจริงๆดูมันหนีบังเลยบังนี่มันโหดจริงๆเลยว่ะเฮ้ยและเพียงแป๊บเดียวตอนนี้ไอ้ปิก้าก็จะตายแล้วมาดูเราจะได้ของอะไรไหมกูมีคูณ2อยู่ด้วยโอ้โหปรากฏว่ามันไม่ให้อะไรกูเลยสงสัยกูทำ damage ใส่มันเยอะเกินนะบังไม่เอาก็ได้บังไปละไอ้น้องบังมาตีโรงงานเอา skill ของเผ่าไซบอร์กดีกว่านะบังว่ามันน่าจะเจ๋งมากๆเลยนะ สำหรับใครที่อยากจะทำเผ่าไซบอร์กนะแนะนำจริงๆเลยนะบอกว่ามันโคตรเก่งเลยนะโอเคจัดเลยละกันบุ้มเข้าไปโอ้โหนั่นมัน <laughs> ลาดิสเนี่ยเอ้ยพี่โกคูหรือเปล่าเมื่อกี้หน้าคุ้นๆและก็ถึงเวลาที่เราจะพังโรงงานนี่รอบที่83แล้วนะบังก็ตีไม่รู้กี่ล้านรอบแล้วเหมือนกันแต่ว่ามันได้เวลดีนะใครอยากปั๊มเวลก็มาที่นี่ได้เหมือนกันนะโอเคเรียบร้อยแล้วบังก็ได้ไซบอร์กเกียร์มาแล้วตอนนี้บังมีแค่ skill เดียวนะคือ skill นี่เลยบอกได้คำเดียวว่าโคตรเท่ skill เหมือนกระหลุดมาจาก All Star นะโอเคบังจะแลก skill ที่2ต่อเลยนี่เลยใช้25 mastery กับ1ไซบอร์กเกียร์นะไซบอร์กเกียร์หาจากการลงดันนะหรือว่าลงโรงงานนี่แหละนะครับโอเคบังได้ skill 2มาแล้วไหนขอดูว่าเป็นยังไงที่ skill 2เนี่ยนี่เลยอู้ชาร์จพลังได้ท่านผู้ชมเอ้ยบังชอบมากเลยยิงเป็นพลังขึ้นเต่ากันเลยทีเดียวโอ้จากนั้นบังก็ไม่รอช้าไปตีโรงงานกันต่อเลยโรงงานนี่มันเกิดเร็วนะแต่ไอเจ้าของเกมนี่ก็ปรับอยู่เรื่อยอยู่เหมือนกันนะก็ระวังกันด้วยละกันตอนนี้บังใช้ร่าง ultimate ตบโรงงานเลยมึงคิดดูละกันนะ <laughs> ว่ามันโหดขนาดไหนแป๊บเดียวบังก็พังโรงงานมันอีกแล้วนะบังก็ได้ไซบอร์กเกียร์ก็ไปกันต่อเลย skill ต่อไปเลยนะบังจะเก็บไปครบทุก skill กันไปเลยนะเวลไม่ตันไม่เป็นไรแต่ขอ skill ครบไปก่อน45 mastery กับอีก1ไซบอร์กเกียร์และตอนนี้ skill ทีของบังมาแล้วไซบอร์กไฟเอ้ยบังจะกลายเป็นไอรอนแมน <laughs> บังบินได้ทุกคนโอ้ ว้าว ไอ้ลองแมงไอ้ลองแมงส่งก็ลงก็ต้องคงโกเลงอย่างไม่จบบังก็พังโรงงานต่อเลยล้อเปรตอะไรล่ะเดี๋ยวจะได้ไปตีกับฟัตทาฟากาดีวอเตอร์ล้อแล้ว บังนี่อยากจะตีลอให้ตายสักครั้งในชีวิตนะโอเคไปดูกันว่าบังได้ skill ที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย กูกับฟาร์มแบบไม่ดูเลยนะฮะมาดูกันต่อไปใช้กี่ mastery บังก็คุยเลยโอ้65 mastery บังก็คุยเลยมา skill ต่อไป skill Z โอ้ self repair เป็นการฮิวเลือดนั่นเองโอ้ เฮ้ยเกมนี้ก๊อป King Legacy หรือเปล่า หยุดตีกันก่อนเพราะตอนนี้โดฟามิงโกนะลูกศิษย์สไปเดอร์แมนกำลังจะมาแล้วบังร้อนแล้วที่จะตีมันไหนขอดูฉากเปิดตัวเท่ๆของมันดิมาแล้วนี่ไงโอ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนของจริงอุ้ยมันเท่จังเลยแต่กูก็ไม่สนใจมาถึงมันเล่นบังเลยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยบังรอขนาดนั้นเลยเล่นกูคนแรกเลยบังและคนอื่นๆก็พยายามลากมันเข้าบ้านนะเพราะว่าถ้าตีในบ้านเนี่ยบังว่ามันน่าจะตีง่ายกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเราต้องก็จัดการมันก่อนบังเนี่ยเล็งก่อนละเล็งที่กูจะเปิดล่างและตอนนี้บังปืดก็เปิดร่าง ultimate ออกมาแล้วเห็นชินมาแล้วไอ้หนุ่ม <laughs> เจอกูไม่มีอะไรหยุดยั้งกูได้มึงจะควบคุมอะไรกูได้กูบอกเลยไม่มีทางบังเปิดกินตัวทีบอกได้คำเดียวว่าโหดจัดประหลัดบอก <laughs> บังกระทืบหมดไม่สนลูกใครนี่เรียบร้อยเป็นไงมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะอะไรกันดีแต่ละคนมันใช้ผลอะไรกันครับเนี่ยผมงงไปหมดแล้ว <laughs> บังมึนเลยนี่พอเลือดไอโดฝามันเหลือครึ่งหนึ่งมันก็จะเปิด step ที่2ของมันนั่นก็คือมันจะกางกงทั้งเกาะเลยนะซึ่งบอกได้คำเดียวว่าท่านี้โหดเหลือเกินซึ่งเราจะกล้องไปจัดการลูกน้องมาตามจุดต่างๆเพื่อจุดปืนใหญ่นั่นเองบังก็แยกกับเพื่อนๆในเกมนะแล้วก็มาจัดการกันเลยนะกับลูกน้องมันโอเคลูกน้องมันใช้ผลแสงซะด้วยบังว่ามันจะโหดเกินไปแล้วนะเนี่ยผลนี้มันมีผลเถื่อนจริงหรือเปล่าโอเคแล้วตอนนี้ปืนใหญ่พร้อมแล้วนิวโออาร์มสตอมเจ็ตอาร์มสตอมของบังก็พร้อมที่จะระเบิดยิงไปเลยบุ้ม เรียบร้อยแป๊บเดียวกงที่มันทำก็พังแล้วฮะทีมของเรานี่มันเก่งจริงๆเราก็มากระทืบมันต่อให้ตายเลยฮะท่านผู้ชมบอกได้คำเดียวถ้าโดนร่าง ultimate ของบังปืนแล้วก็นะไม่มีที่ยืนในสังคม <laughs> แม่งโหดเหลือเกินท่านี้เนี่ยดูระเบิดพลังภูเขาเผากระท่อมได้เลือดไหลเป็นน้ำนะเรียบร้อยโดฟามิงโกใกล้ตายแล้วบังเลเวล526เดี๋ยวมาดูกันว่าฆ่าได้แล้วเลเวลจะไปถึงไหนบังตบปังเข้าไปโอ้ยขึ้นมา10เวล ต่อไปบังก็มาตีรอต่อกันเลยแล้วตอนนี้บังตีมันก็ใกล้จะตายแล้วบังว่าน่าจะเริ่มได้แล้วน่าจะชิวๆนะเพราะบังเองก็เริ่มโหดแล้วแต่ระหว่างที่บังตีอยู่ดีๆก็มีลาวามาอีกแล้วเอาตายหมดยกทีมเลยรอเปรตอะไรล่ะเอ้ยบังก็เลยหันมาลงดันแทนดีกว่ามาสู้กับลูฟี่ดีกว่าเห็นเขาบอกว่าเขาปรับเลือดลูฟี่ใหม่ให้โหดขึ้น2เท่าโอ้ยแล้วแบบนี้คนที่มันทำผลยางมันไม่ตายโหงไปเลยวะแล้วบังก็ได้เจอกับไอ้คอคอไดเป็นตัวแรกเลยโอเคเดี๋ยวบัง <laughs> เดี๋ยวจะโชว์ร่าง ultimate ให้ดูแต่ว่าบังว่าเก็บไว้ใช้ตอนลูฟี่น่าจะหมันกว่าบอสตัวนี้ไม่ขนามือบังเลยบอกตามตรงกระจอกสิ้นดีเพราะเราเคยสู้กับมันแล้วเรียบร้อยบังว่ามันตายแล้ว และก็ถึงเวลาไฮไลท์เด็ดแล้วบังจะเปิดร่างเวนอมสู้กับลูฟี่เกียร์2กันไหนมาแล้วใช่ไหมเปิดร่าง ultimate เลยบังจะไปจับมันแดก <laughs> กูจะแดกหัวมึงไอ้ลูฟี่หมวกฟางโอ้โหมาถึงมันใช้โอ้โหท่ากิงเกิงกังกุ้ง <laughs> หมัดปืนช้างยางยืดเหลือเจอกูหน่อยนี่เลยระเบิดพลัง <laughs> ไหนอยู่ไหนบังจะจับมันแดกสักหน่อยจับได้แล้วเราก็แดกเข้าท้องบึ้มระเบิดตุ้มเกิดเป็นโกโก้คันไปเลยบังทำ damage โนหนึ่งอยู่แล้วไอ้น้องตอนนี้เพื่อนๆในทีมของเราเริ่มหายไปทีละคนแต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญคือร่างนี้ของบังนั่นแหละบังว่าถ้าเปิดร่างนี้เมื่อไหร่บังเนี่ยความโหดเพิ่มขึ้นประมาณ80เท่านี่ปืนช้างก็ทำอะไรบังไม่ได้เพราะบังไม่เคย stun <laughs> บังจับมันแดกต่อเลยไม่มีอะไรหยุดชายคนนี้ได้อีกต่อไปบังบอกเลยคำเดียวเฟียวทั้งงาน <laughs> เป็นไงล่ะจับเลยตบเลยบังหวดแล้วก็จับแดกตายโอ้โหไปซะลูฟี่ปูมแล้วบังก็ได้เสื้อกับชุดมันมาด้วยโคตรตึง เข้ากับบังปืนมากเลยชุดนี้โอ้โหโคตรชอบเลยอยากการนักรบไวกิ้งบังก็มาตีโรงงานเหมือนเดิมแหละฮะเพื่อเอา skill เผ่าไซบอร์กของบังนะเดี๋ยวมาดูกันว่าหมัดไซบอร์กของบังเนี่ย skill ครบหรือยังบังก็จำไม่ได้เลยเหมือนกันเล่นเพลินเหลือเกินโอเคบังขอแลกเลยละกันน่าจะเป็น skill รองสุดท้ายหรือเปล่า75 mastery ของบังโอเคมาดูกันว่าท่านี้ทำอะไร โอ้ท่านี้เป็นการยิงพลังรัวๆนะน่าจะเอาไว้ตีโรงงานดีอยู่นะท่านี้ดูดิโอ้มันยัดรัวๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยโคตรโกงแล้วบังก็มาตีลออีกรอบแต่ว่าความซวยของบังคือกูโดดลงไปตายเฉยเลยแน่นอนว่าบังไม่ยอมแพ้อยู่แล้วมาตีล้อใหม่กันอีกรอบหนึ่งบังว่าบังต้องเอาให้ได้แล้วจังหวะนี้บังจับมันแดกเลยนี่ก็ไปรอบนี้เราต้องชนะและก็เป็นไปตามคาดบังชนะทาฟาก้าดีวอเตอร์ลอเรียบร้อยโอ้โหบังเลเวล551เลยนะต่อไปบังตีโรงงานต่อเลยและโรงงานก็แตกเรียบร้อยบังก็จะได้ skill สุดท้ายแล้วของผลไซบอกสักที ยาฮู ต่อไปมาดูรีวิว skill ของผลลอและดาบลอชุดลอและผ้าคลุมลอและก็หมวกลอกันโดยมีขอนไม้เป็นบังปืนนั่นเองนี่คือท่าฟันของดาบลอท่านผู้ชมครับนู้น skill E หมุนเป็นกงล้อมรหัน <laughs> skill R มาดูกันแอคไว้ก่อนพ่อสอนไว้แล้วก็ชุบฉับชุบฉับโอ้โหขาดเป็นท่อน skill Z มาดูกันนะฮะว่าตึงขนาดไหนมาถึงก็ปาดวงล้อนะฮะแล้วก็พาเหวี่ยงเป็น roller coaster skill X ครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนี่เลยครับผมพาหมุนติ้วๆโอ้โหยิ่งกว่าลูกข่างเบเบดต่อไปเป็นผลผ่าตัดหรือว่าผล room ถ้าเรากด Z เจอธรรมดาเราจะเปิด room ได้เล็กมากเราต้องเปิด room ใหญ่กว่านี้ด้วยการกด E ค้างแบบนี้เลยมันก็จะเปิด room ใหญ่ๆอย่างนี้ว้าวโคตรเท่มาดู skill R กันนะฮะสามารถเล็งคู่ต่อสู้ได้นะแล้วก็ชั่วเข้าไปนะครับสามารถเอาหัวใจคู่ต่อสู้มาได้แล้วเราก็บีบเล่นได้เลยนะคู่ต่อสู้ก็จะ damage ลดรัวๆอย่างนี้นะครับนี่หัวใจบังปืนไง หัวใจบังปื้ดนะฉันขอแล้วนะชุกาชุกาลูน skill T สามารถแชมโปหรือว่าสลับตำแหน่งกันได้อย่างนี้เลยส่วน skill Y เป็นการเปลี่ยนโหมดนั่นเองแต่ว่าเรา skill Z ก่อนนะฮะนี่เป็นการปาดนะโอ้โห Rodeo Knife นะ skill X ครับผมเป็นExtension Shot นะฮะทิ่มไปเลยนะครับ skill C Gamma Knife นะฮะก็เป็นการใช้ ultimate นั่นเองนะครับอย่างนี้นะครับโคตรเท่ระเบิดพลังภูเขาเผากระท่อมบุ้มบอมซัมเบ้นะฮะตายโอ้โก้งไปเลยท่านี้ stun บอสได้ดีมากๆนะครับส่วนกด Y อีกทีจะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบ skill นะครับ2 skill ด้านบนนะฮะนี่เดี๋ยวเราจะกดไปนะครับนี่เลย skill Z ครับผมมาดูกันนะฮะมันจะทำอะไรวะน่าจะเป็นการเรียกหินออกมาไหมโอ้ใช่เลยเป็นการเรียกหินแล้วก็สามารถเอาหินไปกระทืบคู่ต่อสู้ได้อย่างนี้ส่วน skill X นะฮะ Control Shot นะครับเดี๋ยวมาดูการทำอะไรโอ้เป็นการทิ่มแทงนั่นเอง skill Z เราสามารถกดค้างได้ด้วยนะครับมันจะเอาหินออกมาแบบเยอะแยะตะแปะไก่เลยนะบอกให้คำเดียวว่าไม่โคตรตึงนะครับนะเหมือนในอนิเมะมากเลยนี่นะครับแล้วก็เราสามารถเลือกหินนะครับไปโจมตีคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะครับอย่างนี้นะครับอันนี้ชัมโปได้นะชัมโปตามหินได้แล้วก็เรียกหินไปกระทืบคนได้อย่างนี้เลยนะครับนะลากไปกระทืบมันตุ้มบัมซัมเบ ก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดต Grand Piece นะครับมีประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่อัปเดตหน้าสำหรับ Grand Piece กับบังปื๊ดนะครับใครคิดถึงบังปื๊ดก็ย้อนดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามกันด้วยเลยครับและนี่เป็นท่า finish ฮะชุละปะเปียนะครับหมุนจุ้ย ตายโหงโกงไปเลย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป